Interval คู่สองนะคะ Melodic Tempo แปดสิบ หนึ่ง สอง พร้อม ไป ต่อไปกดแบบ harmonic Tempo แปดสิบ นะคะ ปั๊บ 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 ยาวๆนะ หนึ่ง สอง พร้อม ไป Interval คู่สามนะคะ เล่นเป็น melodic ก่อนเนาะ หนึ่งและสองและพร้อมไป ต่อไปเป็น harmonic บ้างญาด้ากดหนึ่งครั้ง ใช่ ดีๆ อีกที ยกข้อมือได้ไหม ยกข้อมือขึ้น โอเคค่ะ อีกทีค่ะ อ่า ระวังนะ อีกที กด อ้าว ตามจังหวะเลย หนึ่ง สอง พร้อม ไปแล้ว ปั๊บ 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 สามตัว ปั๊บ ปั๊บ one two and Please no B tempo ห้าสิบห้านะคะ หนึ่งถึงสี่ หนึ่งและสองและพร้อม ไป ตัด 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 ตาม ตัด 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 ตาม